ลูกค้านำเครื่องมาให้เช็คนะครับ ส่งคลิปมาให้ดูก่อนว่าอาการมันติดดับติดดับแบบนี้ พอเอามาถึงร้านก็ติดดับติดดับติดดับเหมือนกัน ก็เลยจัดการทำความสะอาดเป่าฝุ่น นะครับ เป่าฝุ่นการ์ดจอ เป่าฝุ่น CPU พัดลมนะครับ แล้วก็เป่าฝุ่นในเครื่องทั้งหมดเลย หลังจากเป่าฝุ่นเสร็จเราก็ปัดฝุ่นออกให้หมดนะครับ ปัดทุกจุดเท่าที่ปัดได้ เปิดฝาด้านบนปัดด้วย ด้านหน้าด้วย เคสรุ่นนี้ด้านหน้าเปิดอ้าได้แบบนี้นะครับ เรียบร้อยครับ สวยๆ สะอาดขึ้นเยอะเลย หลังจากเราเป่าฝุ่นปัดฝุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาฉีดน้ำยาล้างสล็อตแรมแล้วก็ขัดแรม เครื่องก็ติดแล้วนะครับ ส่งงานลูกค้าได้ครับผม ขอบคุณมากครับ